สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจะมีสภ.โพแก้วร่วมกับเทศบาลเมืองไร่ขิง เป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ บรรยากาศในการ ปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติจะเป็นยังไง เชิญท่านผู้ชมตามมาดูด้วยกันนะครับ เชิญครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณจัดงานแล้วนะครับ ก็จะจัดงานปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติที่วัดท่าพูดนะครับ สำหรับวันนี้สภ.โพแก้วร่วมกับเทศบาลเมืองไร่ขิง จัดกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยจะมีพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวิกทวัฒน์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ โดยมีท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิง เป็นผู้กล่าวต้อนรับนะครับ หลังจากเราเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ หลังจากลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอกมิวสิคคอมก็จะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆบริเวณจัดงานก่อนนะครับ ก่อนจะถึงวิธีเปิด 9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิงก็เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
ครับขณะนี้นะครับ พลเอก จำรัสตั้งตระกูลธรรมนะครับนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ เดินทางมาถึงบริเวณจุดนี้แล้วขอเสียงต้อนรับนะครับท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนะครับ พระครูวรดิตถายุทธนะครับ ท่านใน ท่านเป็นประธานนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลไร่ขิงนะครับ วัดพุทธเทวีนะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับในทางคณะสงฆ์ฝ่ายมหายกา ตั้งอยู่ โรงเรียนริมแม่น้ำท่าจีนนะครับบ้านของ ท่าน
หลังจากท่านนายกเดินทักทายพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ท่านนายกก็จะนั่งพักผ่อนรอเวลาพิธีเปิด กิจกรรมนะครับ และร่วมด้วยพระครูวรดิตถานุยุตเจ้าวาดวัดท่าพูดเจ้าคณะตำบลไร่ขิง ก็เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ในกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้นะครับ ก็จะถวายพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรตินะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องใน
การจัดงานจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติวันนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกัน มีทั้งน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ และก็จะมีทีมผู้บริหารของเทศบาลเมืองไร่ขิง และก็มีสทในเขตพื้นที่แต่ละเขตนะครับ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
พิธีกรก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ขึ้นเวที แล้วก็เดินมา
ระหว่างนั่งรอถึงเวลาเปิดงานกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ พิธีกรก็จะชี้แจงรายละเอียดนิดนึงนะครับ
11 ธันวาคม 2567 นะครับ ณ วัดท่าพูด ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ก็ถือว่าเป็นการถวายพระเกียรติแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับ บางครั้งหลายท่านก็ เวลาวันคล้ายวันเกิด
ก่อนจะถึงพิธีการเปิดงานกิจกรรมจริง เราก็มาซักซ้อมความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก่อนที่ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงนะครับ
ตอนมือลงก็คือนั่งลงด้วยนะครับลงเอามือลงเสร็จแล้วก็นั่งลงนะครับ ประธานในพิธีก็จะประจำอย่างแท่นนะครับแท่นขึ้นเลยครับ ประธานก็จะเอามือลงก่อนนะครับ ประธานมือลงแล้วเปิดกรวย โพเดียมให้ประธานนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเรียนเชิญนายกเทศมนตรีไร่ขิงนะครับ กล่าว สมมติว่าท่านก็จะเดินมา คำกล่าวเตรียมมาไว้ที่นี่ได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ของท่านนายกนะครับท่านนายกก็จะมากล่าวคำกล่าวอยู่ไหมครับ วางทับไว้ก่อนนะทับไว้เลยบานทับไว้นะครับนั่นของท่านนายกนะครับ เมื่อนายกกล่าวเสร็จนะครับ
ฮัลโหลครับคำกล่าวประธาน อย่าให้พลาดนะของจริง
ประธานนะใช่พอโพเดียมตั้งเนี่ยคำกล่าวประธานต้องอยู่บนโพเดียมแล้วนะครับ กลับหลังหันก็จะหันหน้ามา
เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ
เชิญสัก5 คน 10 คน เอาเขาแถวหันหน้าไปพระบรมฉายาลักษณ์เอาขั้นตอนที่ประธานลงมายืนนะครับ เพื่อกล่าวคำก่อนเลยนะครับ นะครับทั้งหมดจัดแถวครับจัดแถว ประมาณนี้นะครับแบบนี้ ประธานก็เราทำความดีด้วยหัวใจ3 ครั้ง ไม่มีครับกล่าวเลยฮะเราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เราทำความดีด้วย
แล้วชูมือขวาขึ้นครับตะโกนคำว่าเฮ่ ครับที่ชูขึ้นนะชูขึ้น ไม่ได้ แล้วหันทั้งหมดกลับหลังหัน นี่นะฮะเสร็จแล้วประธานและ
หลังจากเราซักซ้อมความเข้าใจด้านหน้าเวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมพันปลาไว้สำหรับปล่อย ก็จะมีพันปลาสวาย แล้วก็พันปลาบึก ปล่อยลงแม่น้ำท่าจีนนะครับ รถส่งพันปลาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมพันปลาใส่ถังนะครับ มันจะได้สะดวกในการเทปล่อยนะครับ การเตรียมพันปลาก็จะมีดร.วุฒิชัยวังพรมรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิง เป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่นะครับ ขนาดปลาที่จะปล่อยวันนี้นะครับ เราก็มีปลาขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ยังมีปลาใหญ่ขนาดเกือบครึ่งกิโลเลยนะครับ ตอนนี้ท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิง ก็จะเดินไปดูปลาที่จะใช้ปล่อยวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะทำพิธีเปิดงานกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ ท่านนายกก็จะเดินไปที่บริเวณ พิธีนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีนะครับ ตอนนี้รถนำขบวนประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงนะครับ โดยมีท่านรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเดินทางมาด้วยนะครับ
ท่านสุรชัยสุขใสนะครับ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ
รถประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวิกธวัฒน์นะครับ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะครับ
ครับตอนนี้พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญท่านประธาน นั่งพักอิริยาบถสักครู่นะครับ พร้อมด้วย ท่านพันตำรวจเอกสุรชัยสุขใส เดี๋ยวให้ท่านประธานนะ รองผู้ว่าการนะครับได้ พักผ่อนสักครู่นะครับท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมเพิ่งมาถึงเจ้าวาดวัดพระพูนนะครับ ครับวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ในพิธีนะครับพลตำรวจตรี สุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประธานในพิธีครับเพื่อเปิดกรวยดอกไม้ ธูปเทียนแพ ถวายราชการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวันทยหัตถ์ มือลง ขอเรียนเชิญประธานนะครับ ธรรมนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับกล่าวต้อนรับประธานในพิธี
กราบนมัสการพระครูดิษฐานุยุทธ เจ้าคณะตำบลไร่ขิงเจ้าวาดวัดพูด เรียนผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านนายอำเภอสามพราน ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้ม ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร โพแก้วผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร นครชัยศรี ผู้นำชุมชนจิตอาสา และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน กับผมนายจำรัส ตั้งตระกูลธรรมนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม และสถานีตำรวจภูธรโพแก้ว ได้ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา 567 โดยผมได้ทราบจากผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรโพแก้วถึงกำหนดการต่างๆ ผมและพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองขิงจึงได้ร่วมกันสนับสนุนพันปลากิจกรรมจิตอาสาปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ถือเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเพราะนอกจากนั้นเป็นการเพิ่มจำนวนแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย จึงต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้และขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองไร่ขิง เมืองแห่งความสุขและรอยยิ้มครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านจำรัส ตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับได้กล่าวต้อนรับประธาน ต่อไป สถานีตำรวจภูธรโพแก้วนะครับขอกล่าวรายงานการจัดงาน ในวันนี้ต่อประธานพิธีขอเรียนเชิญครับ
นุยุทธเจ้าคณะตำบล ไร่ขิงเจ้าอาวาสวัดท่าพูด เรียนพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการ ภูธร จังหวัดนครปฐม ประธานในพิธี กระผมพันตำรวจตรีกาวีเขียวงามสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรโพแก้วขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ กรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรใจเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและประชาชนทุกหมู่เหล่า ตลอดจนสืบสานพระราชปณิธานตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สำนึก ข้าราชการตำรวจ และประชาชนในพื้นที่ให้ได้ร่วมรักษาสมดุลระบบนิเวศโดยการปล่อยพันธุ์ปลาให้กลับคืนสู่ธรรมชาติและเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ดี 3. เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ ธรรมชาติให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ขยายพันธุ์ปลาในแม่น้ำท่าจีนในเขตตำบลท่าตลาดและตำบลไร่ขิง 4. เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและรู้สึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ 3. ปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอเรียนเชิญครับ
พระครูวรดิษฐานุยุต เจ้าวาดวัดท่าพูดเจ้าคณะตำบลไร่ขิงนายอำเภอสามพราน นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง นายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตลาด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร ยินดีนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณครับที่ทุกท่านให้เกียรติกับผมนะครับ ได้มาเป็นประธานนะครับในการเปิดกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้นะ การปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ ด้านการประมง ส่งเสริมฟื้นฟูอนุรักษ์พันธุ์ปลาอนุรักษ์ปลาน้ำจืดเป็นการเพิ่มจำนวนพันธุ์ปลาน้ำจืดในแหล่งน้ำธรรมชาติในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือของตำรวจภูธร จังหวัดนครปฐม สถานีตำรวจภูธรโพแก้วเทศบาลเมืองไร่ขิง ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกิจกรรมครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้ ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทรงพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมสร้างความดีสู่การทำความดี สร้างสังคมของคนดี ที่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ณ วาระนี้
ครับ
จะ
ลำดับต่อไปนะครับประธานพิธีจะลงมายืนที่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เพื่อกล่าวคำปฏิญาณจิตอาสาขอเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับยืนร่วมกับประธาน ท่านนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มนะครับท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพแก้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีนะครับ ท่าน เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอสามพรานนะครับพระครูบรดิตฐานุยุทธเจ้าคณะตำบลไร่ขิง เจ้าอาวาสวัดท่าพูดนะครับ ครับเดี๋ยวประธานจะกล่าวนำคำปฏิญาณนะครับเรา
กล่าวพร้อมกันนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ชูมือค้างไว้ครับถ่ายภาพครับ นะครับปฏิญาณ ของจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ครับขอบคุณทุกท่านยุบแถวเข้าไปนะครับประธานพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับอยู่ที่เดิม เพื่อถ่ายภาพ แถวหลังถอยหลังเดินก้าวทาง YouTube ด้วยลงอินสตาแกรมนะครับโซเชียลต่างๆในกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลา ในโอกาสมหามงคลนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวการปล่อยพันธุ์ปลาบริเวณท่าน้ำนะครับจะจัดเป็นชุดๆนะครับโดยชุด VIP ท่านประธานท่านผู้ใหญ่ จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้บริเวณ ท่าน้ำวัดท่าพูด พันธุ์ปลาบึกปลาตะเพียนปลาสวายพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้พักผ่อนดื่มน้ำ นะครับ ได้ร่วมในพิธี ปล่อยปลาครับขอเรียนเชิญครับทุกท่านแถวที่หนึ่งนะครับ VIP
ตอนนี้พิธีเปิดจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ประธานในพิธีพร้อมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เวลาที่จะไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำวัดทับพุทธแล้วครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาทำกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ โดยมีสภ.ตำรวจโพแก้วร่วมกับเทศบาลเมืองไร่ขิง จัดกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ